ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบพ้อกับช่องพรานปอมวิถีไทบ้าน หากินแบบบ้านๆครับ นี่มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูง พี่ๆน้องๆครับ มีเมนูย่างปลาครับพี่น้อง ย่างปลานิลตัวใหญ่ครับ แล้วก็ปลาดุกครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ไปหามา ซื้อไว้ย่างกินครับพบปะกันครับพี่น้องกับบรรยากาศ สบายสบายครับพี่น้อง อยู่ข้างสวนครับพี่น้องนี่ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง เป็นแปลงผักครับพี่น้องเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ กำลังดีครับ แต่ร้อนไปหน่อยครับพี่น้อง ลมบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ นี่เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศ ตรงทงตรงทา พบปะเพื่อนฝูงกันครับพี่น้อง มากินย่างปลานำกันเด้อครับพี่น้อง มีแต่คนขี้อายครับบ่อยากออกกล้องกันจักคนครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ ก็สิมีตำบักหุ่งกินกับ ปลาย่างนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกับแกล้มก็แล้วแล้วครับตำบักหุ่งครับ
ขาวเข้าขาวขาว
ปลาย่างครับโอ้ลงมือกันแล้วครับพี่น้องมาเด้อ มากินนำกันแซ่บๆครับ ย่างปลานิล ย่างปลาดุกครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นี่เป็นบรรยากาศ พบปะสังสรรค์กันครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสหาปูหาปลาก็สิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มามาพี่น้องมากินนำกันครับผม